สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ครับในช่วงเที่ยงๆครับ FC พี่น้องกินข้าวเที่ยงได้ไปเนาะครับนะสอพักเที่ยง พักเที่ยงลงไปหากินข้าวเที่ยงกันครับ เบิ่งคลิปครับคิดฮอดบรรยากาศเคยอยู่หน้างานน้องเบียร์กับอาจารย์บาทลงรัวๆเลย เมื่อกี้ก็เบิ่งไลฟ์สดทางของพ่อการอยู่ของพ่อการเพิ่นก็กำลังเดินทางไปหน้างานนะครับนี่เดี๋ยวสิออกไปหากินข้าวศูนย์ทะเบียนภาคกาฬสินธุ์ครับโอ้เพลงครับมาฮอดร้านหาสั่งอาหารก่อนยายสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับได้เมนูหยัง
หมูทอดค่ะ
กะเพรามีบ่
ทอดกระเทียมมีค่ะ
กะเพราหมูกะเพราหมูสับไข่ดาวครับ
ไข่ดาวค่ะไข่ดาวบ่
ครับ
ก็ไม่เห็นหลายมือละ
หลายมื้อ
ไปน้ำสาวหน่อยวะ
เออลาตัว
เจ้าพาทั่วเล่นบ่
เออลาพัก
เอายายเบิ่งอยู่ก็บ่เห็นเจ้า
ผ่อนเอ้าผมก็ลงคลิปอยู่เด้ล่ะไอ้
บ่
วังมื้อวานเออมื้อวานหยุดมื้อก่อนนี่อยู่อั่นนี่เด้มาล่าสุดอยู่บ้านนั่นอยู่ฆ้องชัยเด้บ่ได้ไปบ่
ก็เบิ่งอยู่ของใช่ล่ะคือบ่เห็นยูทูบเบอร์คือบ่เห็น
เอายายไปอยู่ติฆ้องชัย
ทะเบียนมาฮะ
เจ้ายายไปอยู่บ่ฆ้องชัย
บ่เบิ่งในหันล่ะ
โอ้ยบ่เบิ่งช่องผมเนาะมีผมไปอยู่ผมไปอยู่
บ่ก็เบิ่งช่องผู้ใดก็ว่ามันสิเห็นโลดเนาะ
โอ้เอาช่องเบิ่งช่องผมก็บ่เห็นผมดอกเนาะผมเป็นผู้ถ่ายเพิ่น
บ่ เบิ่งรวมๆไปแล้วเนาะเห็นผู้ใดก็เบิ่งไปโลดแหล้ว
ติ อืม
เบิ่งไปพ่อไปก็เบิ่งแต่บ้านตอนนั้น
คนละ คนหลายตัว
หลายอยู่
หลายบ่
คนหลายหลาย
อืม
เอาซ่อนคน
พี่น้องก็ว่าสะออนอยู่เดะล่ะไอ้สาวน้อยเพิ่นว่าคนหลาย
บ่ตั้งคนหลายดอกนาง
แวะตลาด
ตั้งคนหลายยายว่า
คนหลายไสมาเบิ่งไอ้
เฉพาะเราผู้เดียว
มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งนั่นน่ะ จั่งว่า คนก็ว่า
ตั้งคนหลายกันยังว่า
ถามผู้ใดก็มีแต่ว่ามาเบิ่ง
มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งผู้เดียว
ครับ เรากำลัง
คันแม่นบ่มีผู้นี้มึงแล้วเลยเหรอวะ
คนนี้ บ่
แม่นบ่
มันก็
มีอยู่หังสิบ่ปานนี้
มีก็แม่นก็นำกันนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นก็สร้างวงแต่กระแสเลามาเนาะ
อุ้ยยายบ่ว่าหนุ่มโจเว้ยแล้วว่ายายว่ามีแต่อุ๋งอิ๋งว่ะ
อืม
โชว์รูมอยู่หั่น
ตัวแม่เหล็กตัวดึงดูดติ
โอ้ย
หมายถึง
แม่เหล็กใหญ่เนาะ
เออยายว่าแม่เหล็กนี่
ยายว่าแม่นมีผู้เดียวล่ะคันบ่มีอุ๋งอิ๋งนี่ก็ยากอยู่
อืม
คือบอยนี่ล่ะบอยคันบ่แอนบ่ไปนำก็บ่ปานใด
อืมอืม
คือนกพงศกรนี่ก็เราก็ไปนำอาอายเด้กับเรายังเป็นสองคนพ่อลูกอยู่เด้
ครับ
แต่ว่าของสาวน้อยนี่โอ้บ่สู้อุ๋งอิ๋งจักคนหรอก
อุ๋งอิ๋งมาแรง
แม่น
อืม
เฮ้ยอาอายเพิ่นบอกถูก
เออ อา
อาอายได้132เนาะ
อืม
ไปเตางอยเนาะ
44อุ๋งอิ๋งเลาบอกน้ำหนักเลา
เราว่าน้ำหนักเราตัวนั้น
เออ เพิ่นเลาก็บ่ได้ว่าบอกตรงๆแล้วเลาแฮ่งเว้า
เราก็บ่ได้ว่าบอกเลขเด้ล่ะ
เลาก็เว้าอยู่ใกล้เคียงเลานั่นล่ะก็เราจับเอาพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งเอา
เออ ผู้คนเขาเจ้ามักเลขเนาะสายัณเขาเจ้าก็ว่าโอ้ยเราบอกเลขบ่จังซี่ประมาณนี้แหม
แม่น ครับ
แต่ว่าอาอายเราไปจับอยู่เตางอยเราได้132เลยเด้
อืม
เรียงกันเลย
อืม นั่นล่ะแต่
พอเราหังบ่ค่อยอั่นให้โปรโมททาง
อุ๋งอิ๋งเลาเดี๋ยวนี้ เราก็ถือว่าเลาเป็นแม่เหล็กใหญ่นั่นล่ะเนาะ
อันนี้เขาก็ อุ้ยบักคักเลย
แม่ อืม
บักคักเลยยายว่าอุ๋งอิ๋งนี่เป็นใหญ่แล้วล่ะไป
อืม อืม
คันแม่น
ผมก็ไป
พ่อใหญ่โจ
หามื้อว่างหั้นผมไปโอ้คนแต่ละหม้องก็หลายมาตอบรับก็มารอ
บ่ แต่ว่าคันแม่นนั่น
ไปแล้วก็ไปบุญกฐินบ้านเลานั่นก็ได้ล้านกว่าพู้นเดะ
บ่ เออบุญกฐินก็เห็นอยู่
กฐิน กฐินบ้านนั้นอุ๋งอิ๋งได้ล้านยอดล้าน 1.5 ล้าน
แต่ว่ายายว่าคันหม้องใดอุ๋งอิ๋งบ่ไปนี่บ่โอ้ แล้วเลย
อืม
ก็บ่แล้วปานใดดอกว่าแต่ว่ามันก็เป็นแม่เหล็กใหญ่เนาะ
อืม วันที่15นี่ก็สิมา
มาใส่
ร้อยเอ็ดงานของเถ้าแก่น้อยรับเชิญ
แก่น้อยอัน
สาหร่ายเถ้าแก่น้อย
สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะ
แม่นๆอยู่ซุปเปอร์ห้างซุปเปอร์อิหยังนี่ล่ะครับอยู่แถวอั่น
มาหม้องใดสายัณ อยู่แถวใด เออบิ๊กซีบ่ แต่บิ๊กซีมันก็
แถวบ่แถวร้อยโลตัส ตำบลเมืองเหนือเมืองอยู่อั่น
โลตัส
ร้อยเอ็ดเนี่ยแต่มันสิเป็นห้าง
อุ้ยโลคันโลตัสมันอยู่กลางเลยเด้กลางร้อยเอ็ดเลยเด้
เดี๋ยวผมสิเบิ่งตารางงานเห็นอั่นเห็นซ้อพีชเห็นแอดมินของวงซ้อพีช
มีหม้องเดียวล่ะคันโลตัสร้อยเอ็ดมันอยู่กลางเมืองเลยมันอยู่
เพิ่นโพสต์ บ่ยังบ่แม่นโลตัสบ่แม่นโลตัส
บ่
ซุปเปอร์ซุปเปอร์มาร์ทอิหยังเนี่ย
คันโล คัน ซุปเปอร์มาร์ทโอ้ยยังอยู่ทางสิซุปเปอร์มาร์ทอยู่ทางเยื้องไปสิ
อืม ครับ โอ๊ยอากาศเริ่มหนาวอันนี้เพิ่นเฮ็ดบุญอิหยังนี่อยู่ข้างบ้านนายอำเภอเพิ่นขึ้นอั่นเสา เสาไฟงาน
ลอยกระทงนั่นเด้
ป๊าดเทศบาลคือขึ้นไว้ไวแท้
โอ้ยตั้งแต่หน่วยเป็นอาทิตย์แล้วเด้ ถ้าขึ้นป้ายอันนี้ข่อยว่าป้าคืออั่นนั่นแท้ยายว่าอยู่ว่าเอ้าเทศบาลคือลงทุนแต่ว่า
แต่ว่าผมไปอั่น 5-6 มื้อกลับมาแต่อยู่เทิงอำเภอก็เพิ่นทาสีใหม่เนาะ
ถ้าอาทิตย์ก่อนเห็นไหม
แม่นบ่
แม่นอันนี้แม่ไฟนี่แม่
ต้น
ยายว่าป้า
เพิ่นคือตั้งไฟไว้แต่เว็นแท้
เออ มันปวดแต่นอกหลวงนี่
อืม
แม่นบ่
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องหลวงนี่
เอา
เป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยอาทิตย์ที่สองสิมา
ครับ
แต่ว่าป้าหลวงมาลงทุนแต่ว่า
อืม
หาเสียงอย่างนี้
มาอยู่ท้ายครัวเด้นี่อยู่ทางหน้าเจ๊ไก่เลาเปิด เพลงเว่งๆมันติดเข้าเครื่องมันเข้าลิขสิทธิ์
มันสิเป็นอันนั้นบ่เขาเอิ้น
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์แม่น
ลิขสิทธิ์นี่หมายถึงว่า
เพลงเพลง
เพลงเขามาลงบ่
แม่นมันทำให้เสียงเข้ามาเฮาก็มันผิดลิขสิทธิ์มันก็มันติดเข้ามาก็เงื่อนไขของ YouTube ของช่องเพิ่นก็สิขึ้นมาบัดทีนี้อัน <coughs> หม้องหอประชุมเขาเจ้าสิเฮ็ดหม้องติดแอร์ตั่วนี่แม่นบ่เห็นสร้าง
ติดแอร์
เฮ็ด
เจ้าสิติดแอร์เขาเจ้าสิเฮ็ดใหม่เจ้าสิเฮ็ดใหม่เขาเจ้าปรับปรุง
มื้อแลงนี่ก็อยู่นางรองสาวน้อย
โอ้
อยู่นางรองบุรีรัมย์
เว้าซะแล้วพวกหมอลำนี่เขาเจ้าบ่ว่างงานจัก
บ่ว่างครับ นอกจากมื้อเดินทางกับมื้อ
บ่ว่างจักคณะว่าจะไป
แม่นครับแม่นช่วงนี้หมอลำฟีเวอร์
แม่น ฟีเวอร์อีหลีว่ะ
ครับ เอา
จังเบิ่งของบอยสิริชัยเรานั่นให้เบิ่ง
ครับ
หลายเด้งานเราก็ได้
ครับ เอา
หลายหลาย
พี่น้องในคลิปนี้ข้าวเที่ยงพามากินข้าวอยู่ข้างหลังอำเภอเอาเลยมายายเราถามข่าวว่าเห็นหลายมื้อนะครับ เอาบรรยากาศยามเที่ยงมาฝากพี่น้อง FC ได้เบิ่งนะครับช่วงเที่ยงมาพามากินข้าวเที่ยงเอาคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เอาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ